จะเป็นอย่างไรเมื่อพี่ร้ายเจอมงกุฎทีมเมอร์ขี้แค้นเรามาดูกันว่ามงกุฎทีมเมอร์ขี้แค้นในวันนี้จะตึงขนาดไหน ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ของพี่ร้ายด้วย Barber Shop บริการเติมครบวงจร พร้อมทั้งรับกด game pass และผลปีศาจถาวร มาพร้อมกับไก่ตันสุดตึง ทั้ง Blox Fruits และ King Legacy ยังไม่หมด ไอ ดี ไก่เงินไก่เบ็ด map Fisch เขาก็มี ประหยัดรวดเร็วทันใจ ลองแวะดูได้ที่ปักหมุดคอมเมนต์เลย มาผมอันดับแรกก็จะเล่าให้ฟังก่อนว่าพี่ไปเจอได้ยังไง นี่ ตอนแรกก็กล่าวว่าจะทำเป็นล่ามงกุฎนั่นเองนะ แต่ว่ามันไม่ใช่ละ มันมีมันมีตัวนี้เข้ามานะผมนี่ไอตัวแดงๆเห็นเปล่าโกโจอะโกโจอ่านี่ไง นี่อุ้ยเสียแหลกดอ นี่แล้วก็ตัวละครนี้ครับผมเป็นทีมเมอร์นะอ่าเป็นทีมเมอร์ฝั่งตัวมงกุฎนั่นเองครับผมมาเรามาดูกันเลยว่ามันจะมันขนาดไหนนะนี่ไงเปิดก่อนแล้วครับผมจังหวะนี้เหมือนจะโดนลุมอยู่นะทีมเมอร์นี่ไงเอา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 เฮ้ยโอ้โหมันเปิด ulti ใส่อือหืออือหือจะหนักจะเต็มเอาไปดินะมาดิโอ้โหเจ็บอยู่ เฮ้ยคิดว่าเปิด ulti แล้วจะเอาพี่ลงเหรอเฮ้ยจับด้วย skill หนึ่งครับผม นี่ไงหุยหุย เชี่ยมันจับหนึ่งกูเฉย อะไรโอ้โหกูแตกแล้ว เรียบร้อยครับผมมากำหมัดและซัดต่อเออเนี่ยเป็นไงล่ะ <laughs> ถังขยะไปเออมาดิมาดิเอ้ามาจากไหนโอ้ อะไรวะเนี่ยโอ้โหโดนเหยียบ เฮ้ยเอ้าโดนตัดอ่ะสวยดิ เฮ้ยเฮ้ยมันโดนเหรอมันโดนเหมือนกันอ่ะนี่ไง <laughs> ไอ้ห่ามันโดนลุมแล้วดิเออนี่นี่ไงเอาเกียร์โตโดน <laughs> โดนไอ้ตัวแดงๆเฮ้ยมาดิมาดิเออมันใกล้แตกแล้วเอ้ยมันเปิด ulti ว่ะเฮ้ยมาดิครับเปิด ulti เลยคิดว่าจะเอาลงเหรอเฮ้ย ulti กาโลถึงจะโดน buff มาก็ยังสู้พี่ไม่ได้หรอกนะน้องเอออุ้ยเดี๋ยวหน้ามาไม่โดนครับผม อ้าวอ้าวอ้าวมั่วมั่วเฮ้ยโอ้โหเดี๋ยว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 นี่ไงเอ้าเฮ้ยโอ้ย โอ้โหโดนไฟนอนทันจะเข้าที่หน้าเชียวโคตรเจ็บมา มันตียัดหน้าเลยไปดิจะหนีไปไหนล่ะสุดหล่อสุดเท่สุดเกย์ของไอ้จับด้วย skill สี่ นี่ไงกระทืบกระทืบแล้วก็เตะยัดหน้าเข้าให้ จับด้วยเว้ยจับต่อไม่โดนอุ้ยอุ้ยโดนแล้วเชียโอ้โห มาเลยมาเลยดิอะไรโอ้โหเจ็บอยู่เฮ้ยเฮ้ย มั่วมั่วงัดไม่โดนงัดไม่โดน นี่ไง งัดก็ให้ไปดิเออ จะไปไหนเฮ้ย นี่เหรออย่าหนีไปไหนโอ้ไอตัวนั้นมันเกิด ulti เชีย
เฮ้ย กูผิดอะไรเนี่ย
มาดิเฮ้ยนี่ไงจับด้วย skill หนึ่งครับผมแล้วแดนเหยียบสามโอ้ โอ้โอ้โดนก่อนฮะเอ้า โดน ulti อีกไอ้บ้าเฮ้ย เรียบร้อยครับผมมาไปกันต่อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าโอ้มันเอาไปแล้วมันเอามงกุฎพี่ไปแล้วน้องไม่นะแตกด้วย เอาเอาเอา มันบอกว่าฉันจะกลับมาแก้แค้นเหรอ <laughs> กูอย่างชอบเลยว่ะมึงแก้แค้นอะไรไม่ใช่กูกูไม่ได้เป็นคนฆ่าไอ้บ้าเอา อะไรจะทีมเมอร์ฮะมาดิ เอ็กซ์ ดี เหรอมึงมาดิฮะต่อให้สองไม่ได้ครับอืมZEZZER โดนชอบโดนลุมอยู่แล้วZEZZER ชอบโดนลุมปะเกือบไม่โดนนะผมจะใส่แดดต่อยไม่โดนเฮ้ยอะไรตัวนี้อะไรฮะฮะอะไรฮะมาดิ อืมไอ้มันบอกว่าฉันจะเอาเองเหรอ Let me มาดิฮะคิดว่าจะสู้ได้ถ้าไม่ทีมเมอร์มึงคิดว่าจะสู้ZEZZER ได้น้องอืมแดดต่อยอ้าวสวยใส่แดดต่อยหนึ่งสองอ้าวเหี้ยโคตรตึงนี่เอาเหยียบสามไม่โดนบ่าเอ้ยเกือบหล่อแล้วเมื่อกี้ อะไรอะไรแดดหน้าตรงมาอย่างนี้ก็โดนบล็อกสิครับถามพี่คอโบไม่โดน นี่ไปไหนนี่ไงเฮ้ยจับหนึ่งอุ้ยไม่โดนเอาเอาต่อยขัดได้อ่ะจับสองเรียบร้อยดีอย่างนี้เฮ้ยอย่าห้าวพอแพงกูบอกแล้วถ้าไม่ลมเอาไม่ลง <laughs> เข้าไปอยู่ในโกคู่มงเดียวซะโดยดี นี่ไง <laughs> อะไรมันพิมพ์ว่าอะไรเชี่ยมันจุดใส่พี่ป่ะ เอาว่ะมึงจุดเหรอฮะจุดใต้ตำตอนี่ไงโดนเออโดนรวบก่อนโอ้โหตบเชียอย่างตึงเลยครับผมโอ้โห เฮียคอมโบคอมใจเอาไปครึ่งหลอดอ้าวอ้าวมั่วมั่วมั่วเอ้ยต่อยไม่โดนเอา เจ็บอยู่เจ็บอยู่ เอ้ยงัดมาดิจับด้วย skill หนึ่งครับผมจังมาดิ เอาเอาแหลกดอต่อยแหลกดอต่อยไม่โดนสวยใส่ dash หนึ่งสองจับด้วย skill สองครับผมจังวันนี้ dash อ้อมไม่โดนเหยียบสามโอ้โหตายจะบอดไม่โดนได้วะ เฮ้ยเอาใส่ dash ต่อยหนึ่งสองแล้วก็ทาวิต combo เฮ้ยทาวิตก็ไม่โดน จับหนึ่งเฮ้ย อะไรวะเนี่ยมีตัวตนหรือเปล่าเนี่ยแดดหน้าต่อยอ้าวสวยพลาดเหมือนกันหรอวะเฮ้ยเฮ้ยย่ำกำมอมอ่าแหลกดอไปแล้วสวยงัดสามกระชากคอต่อยหนึ่งสองอัปเปอร์คัตงัดแล้วจับด้วย skill สองดอกนี้เรียบร้อย ไม่เหลือนะครับผมจังหวะนี้ มาดิเฮ้ยมันไม่ยอมอ่ะ <laughs> ไอ้นี่มันไม่ยอมอ่ะเอ้าจับไม่โดนอ่ะแดดหน้าต่อยบัวเกือบอืมใส่แดดต่อยหนึ่ง อะไรอะไรต่อยขัดอุ้ยต่อยไม่โดนได้ไงวะ โอ้โหเจ็บแหลกดอกออกมาจับไม่โดน โอ้โหแดดน่ะมาครับผมจังวันนี้แดดอ้อมหลังต่อยหนึ่งสองจับด้วย skill หนึ่งจังวันนี้ แดดเหยียบสามโอ้โหเหยียบสามไม่โดนว่ะ โอ้โหเจ็บอยู่ อือโอ้โหมัน combo ว่ะเชี่ยเอาเรื่องเอ้ยมันจะแดดต่อยพี่ไปน้องทำไม่เป็นละดิใส่แดดต่อยไม่โดนนะหลอกหลอกเฉยหลอกเฉยเอาแดดมาอย่างนี้ก็หวานดิเอ้าโดนต่อยขาดได้ไง โอ้โหเจ็บ เกือบแตกจังวันนี้มาดิกูไม่ ulti แล้วเว้ยฮะฮะกูไม่ ulti แล้วเว้ย <laughs> เรียบร้อยมันจะหนีไปไหน มาดิฮะถ้าไปทีมเมอร์มึงเอากูไม่ลงหรอกกูบอกให้เอาแหลกดอสวยแดดหน้าต่อยเอาโดนบล็อก ยำกระหม่อมกูแหลกดอสวนนี่ไง รวบด้วย skill หนึ่งอืมไฟนอนทัน ยัดเข้าที่เบ้านะ เรียบร้อยบอกแล้วอย่าห้าว เอ้ยอะไรร้องร้องร้อง ulti นี่ ulti เขามีให้เปิดไอ้หนูจับมาครับผมมันบอกว่าถ้าไม่ ulti เอามันไม่ลงเอา เฮ้ยกูอยากจะรู้นัก ulti ขนาดไม่ ulti ก็เอามึงลงอ่ะเนาะนี่ไงจับด้วย skill สอง แดกอ้อมหนังเฮ้ยไม่ติดว่ะ เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าห้าวเราพอแปงนี่ เอาโดนจับหนึ่งว่ะ โอ้บล็อกอยู่บล็อกอยู่ แดดอ้อมไม่โดนครับผมใส่แดดต่อยอุ้ยโดนต่อยขัดเชี่ยเอาเรื่องมา ไอ้กระสวนจับหนึ่งไหวไม่โดนเคาน์เตอร์ดักอ้าวสวยโดนเคาน์เตอร์ผลักออกไปครับผมจังหวะนี้เข้ามา อะไรอะไร ต่อยหนึ่งสองสามจับด้วย skill หนึ่งครับผมได้เหยียบสามแหลกดออ่า ได้แหลกดอสวย มาดิไม่รอดแน่มึงตาหน้าตาหน้าไม่รอดแน่ ต่อยเอาเฉยโอ้โหโดนต่อยเฉย แหลกดอสวนต่อยหนึ่งสองจับหนึ่งอ่า โดนแหลกดอไปครับผมจังหวะนี้เหยียบสามนิ่มๆนะผม อะไรกันครับเนี่ยทำไมมันตึงอย่างนี้ ไปกันต่ออ้าวหมอนี่มันไม่ยอมอ่าเคาน์เตอร์เฉย <laughs> นี่ไงเก๊กหล่อเก๊กหล่อทำไมหือ แดดเหยียบสามกระชากคออุ้ยมันแหลกดอเมื่อกี้ แต่แดดต่อยอ้าวเคาน์เตอร์อีกแล้วจับด้วย skill สองจังวันนี้เหยียบสามไงกระชากคอต่อยหนึ่งสองย่ำกำหม่อมเฮ้ยงัดขึ้นไม่โดนเมื่อกี้เอาอะไรอ่ะ โอ้โหโดนลัดไปไม่เป็นไรครับผมเอาใหม่ก็ได้จับด้วย skill สองจังวันนี้ ต่อยหน้าเขาให้ใส่ได้ต่อยหนึ่งสอง เอาเบคอน ไอ้ดิเฮ้ยใคร ulti โอ้ ulti ทำไม นี่ไง ulti ทำไมฮึอืมอยากโดนเหรออยากโดนพี่จัดให้รวบด้วย skill หนึ่งงัด skill สามกระชากคอแล้วก็เอาเอามึงมาจากไหนนี่ฮะไปมาจากไหนไฟนอนทันใจเข้าที่เบลแตกสองอะไรจะตึงขนาดนี้ครับเนี่ยเอา อยากโดนอีกนี่ไงมาเด้ ฮะอะไรอะไรมันพิมพ์อะไรรวบด้วย skill หนึ่งงัด skill สามกระชากคอจับด้วย skill สี่ต่อวาย โคตรตึงครับผมจังหวะนี้อะไรอะไรอะไรนี่อ้าวโดนดิอย่างนี้ เอ้ยโอ้โห skill สี่เออมาเด้จะหนีไปไหนอ้าวโดเอายังไม่โดนเฉยอ้าวบล็อกได้อ่ะสวย ulti หมดพอดี ดาบด้วย skill หนึ่งแดดเหยียบสามก็กระชากคอแตกไปดิดีอ่ะอ้าวโทษโทษพูดไม่เพราะ <laughs> อะไรนี่เฮ้ย ตัวจริงไหมครับเฮ้ย เอฟ ซี เหรอตัวปลอมครับ <laughs> เอฟ ซี ต้องตัวปลอมนะครับผมเอ้าเชื่อได้ไหมมันบอกว่าเชื่อได้เชื่อได้เชื่อได้ของแท้ของแท้ ไปกันต่อนี่ไงจะหนีไปไหนแล้วฮะอืมแขนจัดเลยนะเลือดขึ้นหน้าหรือเปล่านี่ไงมึงแค้นกูกูแค้นมึงเอาเอาโดนเผา เฮ้ย จะมากด ulti เฮ้ยเลือดแค่นั้นกด ulti คิดว่าจะรอดเหรอฮะเฮ้ยเฮ้ยมาจากไหน เอา <laughs> โดนเหยียบแตก ป้ายข้างตีมาดิเอ้ยใส่ได้ต่อยเฮ้ยใครอีกวะเนี่ย เฮ้ยจีนอตอย่าอย่ายุ่งอย่ายุ่งเฮ้ย มาดิอะไรอะไรจับด้วย skill หนึ่งครับผมจังวันนี้ปล่อยไหลเหยียบสามอุ้ยมันแหลกดอว่ะ ใส่แดดต่อยแดดอ้อมอุ้ยเอามึงมาจากไหนอีกนี่ใส่แดดต่อยหนึ่งสอง โอ้โดนลา โอ้ไม่นะมงคง ไปต่อ อะไรแดดตรงเหรอแดดแดดตรงอ้าวกูก็แดดตรงเลยอ้าวรวบมั่วไม่โดนครับผมจังวันนี้ เฮ้ยเฮ้ยอย่าตีลังกามันมันลายตา นี่เห็นไหมต้องจับอย่างนี้ นี่ปล่อยไหลแหลกดออ้าวสวยแหลกดอมั่วนะมั่วนะมั่วนะจับด้วย skill สอง นี่เอวันหนึ่งสอง ย่ำกำหม่อมเหยียบสามงัดกระชากคอต่อย แตกไหมอย่างวันนี้ นี่ไงเรียบร้อยเอาเอาเอามันยังไม่แตก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรแตกอยู่ดีโอ้ยเหี้ยมันดิ้นมันดิ้น ไปกันต่ออะไรอะไรแขนจัดเลยนะหน้าแดงๆนั้นได้ยินข่าวมาหนึ่งสองสามย่ำกระหม่อมเหยียบสามงัดกระชากคอแตกไปอีกหนึ่ง เฮ้ยเมื่อกี้ทำอะไรไว้นะ อะไรนะเมื่อกี้ไม่ได้ยินนี่ไงกูดีดกระบากให้เป็นไง จะไปไหนฮะอับสองครับผมตั้งวันนี้เฮ้ยเฮ้ยแหลกดอเอ้าไอตัวนี้มันมั่วจัดเลยว่ะจีนอตนี่ เคาน์เตอร์ไปเออโอ้ยไม่แตกว่ะเดี๋ยวอ้อมหลังต่อยจับด้วย skill หนึ่งอ้าวเรียบร้อย ยังได้อยู่เฮ้ยตัวนี้มันมั่วว่ะกูจัดเลย โอ้โหมันก็วิ่งหนีเร็วเกินจับด้วย skill หนึ่งครับผม นี่อ่ะปล่อยไหล เอ็ม วัน แดดอ้อมหลังต่อยใส่แดดต่อยหนึ่งสองทาวิทมี่ทาวิทไม่ออกเหยียบสามกระชากเขาต่อยหนึ่ง อ้อมหลัง ทาวิท combo อีกรอบหนึ่ง ไม่ติดว่ะ อะไร กูเคาน์เตอร์ดักหน้าเออเป็นไงล่ะ อ่าเอ้ยหนีอ้อมโลกโอ้โหหนีตัวอีก กูอย่างชอบเลยไอ้ตัวนี้แม่งชอบลาดแล้วหนี โอเคครับผมก็จบกันเป็นที่เรียบร้อยนะผมสำหรับคลิปวิดีโอมงกุฎทีมเมอร์ขี้แค้นนั่นเองนะถ้าน้องชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่ร้ายด้วยเจอกันใหม่ อี พี หน้า